ฮึบ นี่ดู ต้นอย่างนี้วะ ฮึบ เฮ้ยโอ้ เริ่มแล้วผม อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี มานะครับผม หลังจากที่ อ่ะบริกิโดนแล้วนะครับผม เมนูนี้นะครับ นั่นก็คือ หอยเชอรี่นะเพื่อน หลาย หาอยู่หากินนะครับผม โอ้ คัดมาไซส์ใหญ่เลยไซส์เล็กไม่เอานะครับอืมนี่ ใส่ตัวนี้ได้อยู่ ก็พอมีโอเคฮึด นี่ เอา เออเออเออ อยากกินแต่ว่านะครับผมต้ม อ่าเอาหัวมันย่างเลยเฮ็ดบาร์เฮ็ดบาร์บีคิวนะครับ บาร์บีคิวหอยเชอรี่นะครับ เอฟ ซี โอ้โหโห นี่ อ่านี่ใส่นี่ดีกว่าใส่นี่อืม นี่ได้อยู่นี่ อันนี้ได้อยู่นี่นี่ ฮึด ฮึด โอ้เยอะเยอะเยอะ จิกก็หอยหอยหอยอ้วนหรือเปล่า อืมอ้วนเลยอ้วนนะ วันนี้ใส่เล็กไม่นะไอ้ใส่ใหญ่เอานี่ ตัวนี้ได้อยู่ โอ้โหโอ้โหเต็มเลย โว้วโว้วโว้ว นี่ที่ใช้เนี่ยอุ้ยเทียบเลย จะเอาขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ย นะครับ อย่าทำบาร์บีคิวหอย ต้มให้ถอดหัวเอาก่อนแล้วก็ย่าง โอ้โหดูหอย เอฟ ซีดู รวมท่อมอยู่ อืม ดูโอ้โอ้ ดู เอฟ ซี ดูแต่ละตัว โอ้โห สารลูกอิ่ม อิ่มทั้งอำเภอ นะครับ อืม โอ้โหนี่หอยใหญ่เลยนะ อืม อืม ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ฝั่งนะ อืม อืมดูดู บิ๊กเลย อ้วนมากอ่ะ อืม อืม เริ่มซ้ำ ฮึด นี่ดู ต้นอย่างนี้วะ ฮึบ อืมลืมตัวไหนปุ๊บ อืมหายแล้วอืมโอ้นี่ไง ไปดู หืมอ้วนมากเลย ทำบาร์บีคิว บาร์บีคิวหอย นะครับผม อืม อืม ดูใหญ่นะครับไอ้เตี้ย อืม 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 นี่หมดยัง เดี๋ยวไปมาเจอจันรันนี่นะ จันรันเนาะเดี๋ยวยาวมาก่อนนะผม ยังอยู่ข้างในครับจันครับ อันนี้ปลาเนี่ย ปลาเนี่ยติ้น จะแดงขึ้นตา เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้โหโอ้ เกือบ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  โอ้โหโอ้โห โอ้เอฟเลยเนาะ เดี๋ยวเอาใส่ย่ามก่อนไม่เอาไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยนะหาหอยได้ปลาเฉย เกือบทางเอามาครับผม โอ้ โอ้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  ไป เนี่ยโอ้ โอ้ เอา เดี๋ยว ว้าว เกือบออกอยู่นะดีที่ผมมีย่ามมาย่ามมานะครับ ใส่หอยด้วยใส่ปลาด้วยนะครับผมอีกที ไปต่อนะครับไปต่อโอ้โห บุกต่อบุกต่อ ปลาบูยักษ์เลยนะปลาบูใหญ่นะครับผม อ่ะ ทางนี้ได้วะ ยิงเหรอยิงเหรอไอ้ที ตัวใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวเรายิงดู จะจอนี่แหละเรา ว่าโดดหินนั่นเนี่ย เดี๋ยวเห็นชัวร์ทีนะ เห็นว่าอ่ะปลาบูครับปลาบู ตัวเริ่มเลย อืม อืม ที่บอกผมงอหมดเลยเนี่ย belum belum lah โดนแล้วโดนแล้ว ไม่ยิงไม่ได้ ไม่ได้คือมือมาด้วยจับปลาด้วยต้องยิงเดียว อืม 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 อืมอยู่ เริ่มแล้วผม โอ้โห เต็มเลยครับ อืม มาเบิ้งสิมาเบิ้งครับได้ปลา หอยก็ได้เยอะเดี๋ยวจะเลาะหาอีกสักหน่อยหอยสินะเดี๋ยว ปลาบูปลาบูครับผมปลาช่อนหนึ่งตัวปลาบูอู้ดูสิดู อย่างหนา ใหญ่มากเลยดูโอ้ โชว์ นี่ครับดู ปลาบูครับโคตรใหญ่นะครับดู โอ้ ดูครับปลาบูอย่างใหญ่นะครับผม อืม โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยว หาเลาะ หอยขึ้นไปเลยครับ นี่ รอครับรอ สวัสดีครับ